ฮะสวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับเติมเงินถูกต้อง Elaxyshop นะครับรับเติมทุกเกมนะครับ อ่าวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นสามสามนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย ติดบั๊กกันหรือเปล่าวันนี้หมีโดนกับตัวเองเลยก็คือมันมีห้ารอบใช่ไหม แล้วไอ้รอบสองรอบหมีก็เล่นได้อยู่กำลังฆ่ามันๆเลยปรากฏว่ารอบสามตัวหมีค้างครับไม่สามารถเดินเดินหรืออะไรได้เลยกด auto attack ได้อย่างเดียวครับ แต่คือพอเราเดินไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนแบบมันก็เราก็เหมือนเราไม่ได้เล่นอะทีนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนอีกสองคนในปาร์ตี้เขาก็จะลำบากนะครับแต่ว่ามีเพื่อนหมีอยู่คนนึงเนี่ยเขาก็ค้างมันหมีอยู่อยู่รอบนึงแต่อีกสองรอบเขาหายแต่หมีเป็นอีกสามรอบก็เลย fail เลยนะสามรอบนั้นพอดีเขาเขาแบกกันได้อยู่นะก็เลยรอดไป <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับแค่อยากจะมาถามเพื่อนๆว่าสามสามเนี่ยเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าค้างคือเดินไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์คือมีอยากรู้ว่าเขาเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดคนเป็นกันเยอะเนี่ยเดี๋ยวหมีจะแจ้งทางทีมงานให้เขาแก้ไขครับเพราะว่าเออ มันไม่สนุกอ่ะหมีพูดถูกไหมใครก็แล้วแต่โดนโดนเออเดินไม่ได้อ่ะตัวตัวมันยืนอยู่เฉยๆค้างอ่ะ เป็นใครใครก็ไม่สนุกหมีพูดถูกไหม ก็อยากมาฟังความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ไปลงสามสามทีม deathmatch มาวันนี้แล้วปรากฏว่าตัวค้างเดินไม่ได้เนี่ยเอ่อขอรบกวนนิดนึงแล้วกันมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันนิดนึงนะครับหมีจะหมีจะดูว่าจำนวนคนที่เป็นเยอะมากหรือเปล่าแต่ว่าอันโดยส่วนตัวหมีเล่นฟอนห้าเนี่ยในกิลหมีเป็นกันเยอะมากนะแล้วก็เห็นคนในเซฟเขา แหกปากโวยวายกันอยู่ช่องโลกอ่ะเดินไม่ได้เดินไม่ได้จะเล่นทำไมใช่ปะ อ่านั่นแหละครับเผื่อใครเป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นิดนึงถ้าเกิดมีเห็นว่าเยอะเดี๋ยวมีจะแจ้งทางทีมงานเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สนุกครับถ้าปล่อยไปนานๆแล้วอะไรวะมาสู้กันสามสามเนี่ยเดินไม่ได้ กด auto ได้คือทำอะไรไม่ได้เลยแล้วแล้วแต่ชะตากรรมมันก็ไม่สนุกใช่ไหมแทนที่สามสามมันจะเป็นโหมดที่แบบเอยวัดฝีมือการยิงการจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับอ่ะคลิปนี้หมีไม่มีอะไรครับสั้นๆง่ายๆเลยก็อย่างที่บอกใครวันนี้มาทีม deathmatch สามสามเนี่ยแล้วแล้วปรากฏว่าเฮ้ยตัวค้างเดินไม่ได้เลยมันติดบั๊กเนี่ยจริงๆมันมีทางแก้คือออกเข้าใหม่แต่ว่าละแต่ว่าเวลาเราเข้าทีม deathmatch อ่ะ มันจะมีเวลาเนี่ย ที่เล่นรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ามันจะประมาณนาทีกว่าที่มันจะจับหาคู่ถูกไหมถ้าเกิดเราไปออกตอนนั้นมันเข้าไม่ทันครับมันก็จะเข้าสองคนนะ อ่าเผื่อเออ อย่างที่บอกครับใครที่เป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะยิ่งถ้าเกิดสมมติมีเห็นว่าเยอะเนี่ยเดี๋ยวมีไปแจ้งทีมงานเลย เผื่อเขาจะแก้แล้วเขาน่าจะได้มาทีม deathmatch กันมันๆนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมดหกคน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับหกใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับหกแทนคุณ เอ เค แซ นะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมดเจ็ดเกมแล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ